ครับชุดที่3ครับนี่
ไฟไปไปมันก็จะเขาว่างแล้วเนี่ยนะ ทีนี้นะ ต้องไฟสุดตั้งนะครับเจ้าฉบับต่อไปนะ ให้เลื่อนหางไปทางทิศใต้จักนิดนึงนะครับประมาณคืบ หนึ่งนะครับเด้อขอความกรุณาความจริงผมที่ได้เล่าแล้วล่ะผมได้นั่งเป็นจะต้นล่ะ ตั้งแต่เที่ยงแล้วนะครับเห็นแล้วบอกไฟมันไปทางทิศใต้ ครับปันไปหางไปทางทิศใต้นะครับสุดดังเด้อเจ้าฉบับต่อไปนะครับเจ้าขืนเด้อ นะขอความกรุณานะครับเจ้าฉบับเด้อเอาพื้นขอบคุณไปดีเด้อ เป็นไหนดีนะครับเป็นไหนดีถ้าผู้ใดขัดขืนเอาพื้นในต้องชุดให้เข้าใจไหมครับ ปัดไปหางไปทางทิศใต้เรียบร้อยพร้อม
เพชรซาอุ ชุดสีเขียวนี่ มาทุกปีพี่น้องเพชรซาอุก็หายใหญ่กันครับ
บั้งไฟโบราณ โบราณอิสาน บ้านเบิดถิ่นกำเนิดบั้งไฟโบราณโอ้ยนะครับ ดีที่เป็นยังอนุรักษ์ ให้พี่ให้น้องได้เห็น บั้งไฟโบราณบั้งไฟโหวดบั้งไฟกิโล ยังขยายออกขอทาง
ครับพร้อม นะครับ
ดวงดีการค้า
ลงจากฐานเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ
บั้งไฟบาง ชุดนี้บางแรกบนฐานครับ3บัง พี่เลี้ยงคนสุดท้ายถอยหลังลงจากฐานบอกพานแม่นางน้อยธรณีเจ้าที่เจ้าทาง วันนี้ลูกหลานทีมงานดวงดีการค้านำบั้งไฟเข้าร่วมประเพณี A39 ใส่บริการทางด้านเกรดเคมี ขอให้โชคดีด้วยเถิด
ทีมงาน ดวงดีกันค่ะใส่ผลงานของ
วันโปรยปลาย มุดเข้าไปในท้องบัง ไปลูกไป ไปลูกไป เงียบ มันบ่แม่นสิได้เอาลงไปแก้อีกแล้วบ่ เอาเตรียมเลยเด้อชนวนต่อไปนะ แก้ไขครับแก้ไข โอ้ยบังเกตบังเกต โต้งน้อยลอยลม ทำการจุดชนวนเป็นที่เรียบร้อยครับโต้งน้อยลอยลม ขอบคุณที่นำบั้งไฟมาร่วมประเพณีครับในนามโต้งน้อยลอยลม A31 ขอให้โชคดีขอให้โชคหมานไปเลยบ้าง โต้งน้อยลอยลม
ไปไหนครับ
โอ้ แดงแน่ นะ น้อยนะโต้งน้อย ตามหางเลยนะครับ จุดเรียบร้อยครับตาผัวเรียบร้อยเวลา
หาผัวเรียบร้อย
25 วินาที
25 วิครับ ต่อมานี่ครับ
ปิ้งแล้ว
เพชรซาอุ
25 วินาที บังต่อไปครับ A38 บ้านเบิร์นหมู่16สร้างสรรค์โดยเพชรซาอุ เพชรซาอุ มา ให้ลูกหลานโชคโชคมันหมาน เป้าหมายคือรางวัลที่หนึ่ง เพชรซาอุ
เพชรซาอุครับ
ในนามบ้านเบิร์นหมู่16ขอให้ประสบความสำเร็จขอให้โชคหมานด้วยเถิด หลังจากเมื่อวานนี้ตอบช้ำ นะ เมื่อวานนี้กับเมื่อนี้ ต่างกันไม่ ทำการจุดที่นั่นเป็นที่เรียบร้อย เพชรซาอุ โชคกันโชคไป เพชรซาอุ ต้องแต่งตัวให้ไว เอาใจเล่นเอาใจใจ เริ่มเบรกเริ่มขวาง เริ่มว่างได้แล้ว <laughs> เพชรซาอุ เรียกได้ละเพชรซาอุ เรียกได้ละ <laughs>
เบาครับน้ำหนักได้ครับ
เพชรซาอุ ตอนนี้เริ่มมีปักแล้ว เริ่มมีความเบาเห็นแล้ว
เบาดีครับเบาดีครับ
เบิ่งที่องศาระดับจะเพียงพอหรือไม่ เรียกกำกับ จะ
ควันยังติดอยู่ปล่อย
ทะลุทะลวงหรือไม่
ครับเนี่ย
เรียกกำกับที่ว่ากันไว้
ยังไหลอยู่ครับไหลไปเรื่อยๆครับ
เพชรซาอุ
ยัง
รางวัลนี่คือสิบหวังเลยเพิ่นแล้วแหละขอแค่ผ่านหน้าฐานก็พอแล้ว ร้อยผ่านไป
50ผ่านแล้ว
160มาแล้ว
ผ่านแล้ว60ผ่านแล้ว
ไปโยกไปหมุนครับ170ผ่านแล้ว180ผ่านแล้ว ทำแล้วครับ190ครับ เข้ามาครับเข้ามา 3